ส่องคอมเมนต์แฟนหมัดมวยชาวญี่ปุ่นครับเกี่ยวกับคู่ของซุปเปอร์เล็กและก็ทาเครุจากทางช่อง YouTube ข่าวของประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ช่องที่มีผู้ติดตามมากถึง 1.9 ล้านคนเลยทีเดียวครับก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์หลังเกมแล้วครับแล้วก็เป็นไฮไลท์เล็กๆที่คนก็ไปพูดคุยกันพอสมควรเลยนะครับคลิปนี้รวบรวมความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นครับแฟนมวยชาวไทยจะได้เห็นนะครับทัศนคติของคนญี่ปุ่นแล้วก็คนต่างชาตินะครับว่าเป็นยังไงหลังจากที่นักมวยของเขาแพ้ลงไปนะครับเดี๋ยวก็มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ครับนำมาฝากกันก็จะเป็นการแปลโดย Google Translate นะครับก็นำมาแปลเลยนะครับใน YouTube นะครับซึ่งมันก็มีให้แปลอยู่แล้วนะก็ได้พูดคุยทักทายกันหลายคนพอสมควรเลยนะครับเริ่มจากคอมเมนต์นี้ครับคอมเมนต์แรกบอกว่าฉันไม่รู้สึกถึงความพ่ายแพ้ในการแข่งขันกับเทนชินเลยและมันก็เป็นเพียงแมตช์ที่ฉันคิดว่าทาเครุเจ๋งมากนะครับเรตติ้งยังไม่ลดลงเลยนะครับก็คือมันยังร้อนแรงอยู่นั่นเองคือคนนี้นะครับก็พูดไปถึงไฟท์ที่ทาเครุแพ้กับเทนชินนะครับที่เคยชกกันมานะตอนที่เอาแชมป์ไรท์กับแชมป์ K1 มาเจอกันซึ่งทาเครุโดนหมัดไปก่อนแล้วก็เสียนับนะครับหลังจากนั้นทาเครุก็พยายามไล่บี้แล้วแต่มันไม่ทันนะครับซึ่งการไล่บี้ตัวนั้นก็อาจจะถูกใจแฟนมวยท่านนี้นะครับแล้วก็มาบอกว่าความพ่ายแพ้ในไฟท์ที่ชกกับเทนชินเนี่ยก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าเขาสู้ได้ดีสู้ได้เต็มที่ครับก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ชื่นชมให้ทาเครุครับส่วนท่านต่อมานะครับบอกว่าการเตะต่ำของซุปเปอร์เล็กนะครับก็เหมือนกับการเตะต่ำของ SM Queen นะครับและมันอันตรายร้ายแรงครับคนนี้ก็เข้ามาชื่นชมในลูกเตะขาของซุปเปอร์เล็กแล้วครับว่าเขาเตะได้หนักและร้ายแรงเหมือน SM Queen ของเขานั่นเองครับก็คล้ายๆกับใครหลายๆคนแหละครับที่เข้ามาชื่นชมลูกเตะของซูเปอร์เล็กครับว่ามันรุนแรงเกินไปนะครับคนนี้ก็แปลมาบอกว่าเสียงต่ำของซูเปอร์เล็กเนี่ยมันรุนแรงเกินไปแต่จริงๆก็มองว่าการเตะขาของซูเปอร์เล็กนะครับมันรุนแรงเกินไปครับเกินที่จะรับไหวจริงๆครับคนต่อมานะครับก็บอกว่าฉันประทับใจที่พวกเขารับมือกับความท้าทายนี้ฉันดีใจกับตัวเองนะครับฉันต้องกดดันให้มากกว่านี้ขอบคุณทาเครุนะครับขอบคุณสำหรับการทำงานหนักตลอดหลายปีที่ผ่านมาโปรดพักผ่อนอย่างสบายใจครับโอ้โหนี้มาแนวแบบบอกว่าให้ทาเครุพอได้แล้วนะครับแล้วก็ความท้าทายของเขาที่ได้ดูไฟนี้มันน่าจะโอเคนะครับแล้วก็รู้สึกมีความสุขกับไฟนี้ที่ทาเครุทำให้กับแฟนมวยชาวญี่ปุ่นครับก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ดีนะครับไม่ได้มีมาว่ามาด่าทาเครุแต่อย่างใดครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าอาจไม่ใช่เรื่องเลวร้ายสำหรับแฟนๆที่จะมีความคาดหวังนะครับและก็แรงบันดาลใจและก็ความคิดเห็นหลากหลายเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมในการฝึกซ้อมแต่ฉันรู้สึกนะครับในการสัมภาษณ์บนเวทีว่ามันเป็นภาระสำหรับทาเครุนะครับคือทาเครุให้สัมภาษณ์บนเวทีบอกว่าเขาก็เสียใจนะเพราะว่าเขาอยากจะได้ชัยชนะนัดนี้มากๆเพื่อที่จะเป็นของขวัญให้กับแฟนมวยชาวญี่ปุ่นที่ตอนนี้นะครับกำลังได้รับเรื่องทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศของเขาครับก็มองด้วยความเห็นใจนะครับให้กับทาเครุก็มีอีกคนบอกว่าทาเครุทำดีที่สุดแล้วครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ผลนะครับอยากให้มีความมั่นใจคุณไม่จำเป็นต้องดูเหมือนเสียใจกับการสูญเสียฉันบอกได้เลยว่าทาเครุทำงานหนักเพื่อต่อสู้ครั้งนี้นะครับก็นี่ครับออกมาแนวนี้กันแทบจะทั้งหมดเลยนะครับแนวให้กำลังใจมากกว่าดูถูกเหยียดหยามหรือว่าซ้ำเติมครับ ก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจเยอะเลยนะครับ อย่างคนนี้ก็บอกว่าขอบคุณผู้เล่นทั้งสองคนสำหรับการแข่งขัน คนต่อมานะครับบอกว่าการโจมตีตามร่างกายทำได้ดีมาก ฉันเห็นได้ชัดเจนว่าพวกเขาได้เตรียมมาตรการรับมือไว้แล้ว และมันก็ได้ผลจริงๆครับ อย่างไรก็ตามฉันไม่สามารถตัดลูกเตะของซูเปอร์เล็กได้เลยนะครับ ซึ่งฉันกังวลนะครับ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องน่าเสียดายที่ฉันแพ้เพราะการตัดสินใจ นอกจากนี้ครับการโดนกระทืบง่ายเกินไป ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็อารมณ์ประมาณว่า กังวลนะครับในการแก้เกมแล้วก็ซุปเปอร์เล็กแก้เกมมาได้ดีในการเตะขานะครับคือจริงๆซุปเปอร์เล็กก็ให้หลังเกมบอกว่าคือเขาก็กะจะเตะก้านคอทาเครุเหมือนกันแต่ว่าทาเครุไม่ได้มาเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีจังหวะต่อย 1-2 เหมือนเดิมนะครับเขาพยายามจะยับเปิดการ์ดเข้ามาก่อนตลอด แล้วคนนี้ก็บอกว่าการที่ทาเครุรับเกินไปมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับคือปล่อยให้โดนเตะฟรีเยอะเกินไปนั่นแหละครับก็มีอีกคนก็บอกว่าซุปเปอร์เล็กพิสูจน์แล้วว่าดีที่สุดในรอบที่ 3 โดยไม่มีช่วงเวลาใดเลยมันก็ถือว่าเหนือกว่าหลังจากทั้งหมดนี้เป็นการต่อสู้ที่ดีสำหรับนักสู้ทั้งสองคนนะครับคือการต่อสู้นี้ก็เป็นการต่อสู้ที่ดีสำหรับทั้งสองคนและซุปเปอร์เล็กก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าเขาโหดจริงๆนะครับแล้วก็น่าจะได้ใจแฟนมวยญี่ปุ่นไปเลยครับต่อมานี่ไม่ใช่คอมเมนต์ของญี่ปุ่นแล้วนะครับเป็นคอมเมนต์ของต่างชาติกันบ้างครับมีไม่กี่คนที่ทนต่อการโจมตีด้วยลูกเตะต่ำ5นัดของซุปเปอร์เล็กได้นะครับอุปกรณ์ประกอบฉากขนาดใหญ่อะไรประมาณนี้จริงๆมันก็เป็นการแปลใน Google Translate นะแต่เขาก็จะสื่อราวๆแล้วครับว่าไม่มีไม่กี่คนแล้วครับที่ทนอาวุธของซุปเปอร์เล็กได้นะครับซึ่งทาเครุเป็นหนึ่งในนั้นที่สามารถทนลูกเตะอันนี้ได้นั่นเองครับว่าซุปเปอร์เล็กเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดด้วยความเคารพต่อทาเครุเขามีช่วงเวลาที่ดีเขาเป็นนักรบครับก็กล่าวให้กำลังใจทาเครุด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าซุปเปอร์เล็กคือหนึ่งในนักชกที่ดีที่สุดนะครับหนึ่งในนักชกแนวหน้าของกติกานี้ครับก็ถือว่าเป็นคลิปชื่นชมเป็นคอมเมนต์ชื่นชมแล้วครับหลังๆนี่ก็จะเป็นคอมเมนต์ของต่างชาติที่ไม่ใช่ญี่ปุ่นแล้วนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ฉันเป็นแฟนของทาเครุนะครับเขามีหัวใจของนักรบชื่นชมในความแกร่งของนักรบครับสำหรับคอมเมนต์นี้ก็ถือว่าหลายๆคนก็ชื่นชมนะผมว่าคนไทยหลายคนก็ชื่นชมเหมือนกันโดนเตะขนาดนั้นยืนได้ยังไงนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันครับคนต่อมาบอกว่าทาเครุไม่ได้ต่อสู้เพื่อชื่อเสียงหรือการยอมรับแต่เขาต่อสู้เพื่อประชาชนของเขานั่นคือแชมเปี้ยนที่แท้จริงครับก็แนวนี้นะครับบอกว่าคือไม่ได้ซ้ำเติมกันแล้วครับก็คือถึงนักมวยตัวเองจะแพ้แต่ก็ยังเคลมได้อยู่นะว่าสู้เต็มที่นี่แหละครับคือรางวัลของคนที่สู้เต็มที่ไม่ยอมถอยไม่ยอมนอนง่ายๆครับมันก็ถือว่าเป็นผลดีนะอย่างน้อยๆก็ได้ใจแฟนมวยครับก็เป็นการรวบรวมคอมเมนต์จากคนที่ญี่ปุ่นแล้วก็มีในเพจ Worldwide ด้วยนะครับก็ไปส่องกันมาแล้วก็มาพูดให้ได้รับชมรับฟังคือมันก็จะต่างจากในไทยนิดหน่อยนะครับเรื่องของการเหยียดหยามการซ้ำเติมเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะครับซึ่งก็อาจจะแล้วแต่แนวด้วยแหละนะครับแล้วก็นักชกเขาสู้ได้ดีด้วยบางทีถ้านักชกเราไปแพ้แต่ถ้าสู้เต็มที่ผมว่าก็จะมีคำชมเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นนักมวยที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียหายด้วยอย่างทาเครุครับอันนี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายครับที่นำมาฝากกันคือคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเขาไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดใน K1 ฉันรู้สึกประทับใจกับการแข่งขันที่ถ่ายทอดความรู้สึกของทาเครุได้อย่างชัดเจน ฉันคิดว่ามันวิเศษมาก แต่ฉันไม่คิดว่า K1 จะแข็งแกร่งที่สุด ฉันคิดว่าซุปเปอร์เล็กเป็นของจริงนะครับ แข็งแกร่ง ฉันคิดว่า ONE ได้พิสูจน์แล้วว่ามันแข็งแกร่งที่สุดนะครับ คือก็ออกมายอมรับว่ารายการที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็คือรายการ ONE นี่เลยครับสำหรับกติกาที่มีเตะและต่อยครับ ก็เป็นคลิปรวบรวมที่นำมาฝากกันครับ กดไลค์ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ แฟนมวยว่ายังไงครับกับไฟต์นี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ แชร์กันเรื่องราวของกีฬาหมัดมวยครับ